ค่ะ
แล้วคนมองเราว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขายความสามารถอะเราเหมือนขายความเซ็กซี่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยเบียร์มองว่ายังไงกับเรื่องนี้
ใช่ อันนี้อยู่ที่คนจะโฟกัสและอยู่ที่คนมอง แต่ว่าจริงๆแล้วใน YouTube ของเบียร์
ครับ
ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เบียร์จะทำ cover ซะส่วนใหญ่ คนไปดูเป็นล้านเลยนะคะหลายล้าน
น้องเบียร์เขาร้องเพลงเพราะมากนะ
เพราะ
หลาย
ใช่น้อง
ตอน The Voice อะคนดู40-50
ล้าน
ล้านป่ะเพลงอะ
ค่ะค่ะคนดูหลายล้านนะคะแต่ว่าทีเนี้ยมันอยู่ที่คนจะมอง
เยอะ เยอะ
แล้วเบียร์เองก็มีแฟนคลับกว้างขวางไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแฟนคลับที่ค่อนข้างกว้างขวาง
หลายแบบ
หลายแบบหลากหลายก็อยู่ที่คนจะโฟกัส
ใช่
ซึ่งอยากโฟกัส มนุษย์ที่ตรงไหนกันบ้างก็แล้วแต่
เบียร์ก็มีหลายมุมให้มองนะมุมร้องเพลงก็มี
ใช่ เบียร์มีหลาย ใช่เบียร์หลายมุมให้มอง
นะมุมละครก็มี
มึงทำงาน
จ้า
มุมชุดว่ายน้ำก็มีอ่ะเราเป็นผู้หญิงอ่ะเอาจริงถ้าขาหนีบฉันสว่างได้เท่าเขาฉันแต่งกว่าเยอะกว่า
ก็ชุด
ลงเอา
เขาอีก
ถ้าเกิดพี่สวยเหมือนเบียร์พี่ลงนะ
อ้าว โอ้โหลงเยอะกว่านั้นอีก
ใช่ไหมล่ะ
จริงอันนี้เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงอยากใส่อย่างนั้นจะตาย
เบียร์ก็สวย ลงไปดีแล้วเบียร์พี่ชอบ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่แต่น้องเขาก็มีอีกหลายๆด้านที่คนไม่เห็นอย่างทำงานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแม่อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องมาเพราะฉะนั้นคนเวลาเรามองคนเราอย่ามองคนด้านเดียวเรา
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ต้องมองหลายๆด้าน
นี่
ใช่
ก็อยากบอกว่าคือเบียร์เติบโตมาด้วยกันพึ่งตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงสูงมากๆใช่แบบเพราะว่า
อืม
คุณแม่เบียร์ก็อยากให้แม่เขาเลี้ยงน้องชายได้อย่างเต็มที่อะค่ะเพราะวันนี้เบียร์ทำงาน
ครับ
เลี้ยงตัวเองได้แล้วอะ
อืม
แบบคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องมาเป็นห่วงเบียร์ละเพราะนี่เหลือแค่คุณแม่คนเดียวแล้วคือ
จ้า
พ่อเบียร์เสียไปแล้ว
อืม
ใช่
อืม
เลี้ยง
ก็อยากให้คุณแม่ไม่ลำบากกับเราเราก็ภูมิใจว่าเราก็โตแล้วเราก็ทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
อืม